คอบอลเอ็กซ์ สวัสดีครับ คอบอลเอ็กซ์ ครับ เจอกันในวันศุกร์ครับ ก็มาอัปเดตเรื่องราวของความพร้อมของลิเวอร์พูลกันนะฮะในสุดสัปดาห์นี้ แม้ว่าเพิ่งแข่งกันไปกลางสัปดาห์บุกไปเอาชนะเวสต์แฮมได้ก็ตาม ต้องแข่งอีกแล้วนะครับ แต่ว่าแข่งใน วันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่ง เปิดบ้าน เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ทีมในระดับท็อปด้วยกัน สเปอร์เพิ่งแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเมื่อคืนนะฮะ โดนก่อนสอง แต่ว่าก็ฮึดขึ้นมาแล้วก็เอาคืนนะสุดท้ายก็เสมอกันไป สองสอง โอ้โห ก็เข้มข้นเข้มข้นในระดับที่สนุกสนานทีเดียวนะครับ ทีนี้การมาเจอกันในช่วงนี้นะครับคล็อปก็ได้แถลงข่าวกันไปนะฮะ การแถลงข่าวส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บ การเตรียมตัว พูดถึงคู่แข่ง พูดถึงสิ่งอื่นๆต่างๆนานานะครับแต่ตอนนี้ก็จะเพิ่มเติมเรื่องของการ จัด สิบเอ็ด ตัวจริงของคล็อปซึ่งมีผู้สื่อข่าวถาม หลายครั้งติดต่อกัน เพราะว่าตอนนี้คล็อปมักจะมี สิบเอ็ด ตัวจริงที่ ค่อนข้างนิ่งอ่ะ เกือบเกือบเกือบถาวรนะฮะ และพร้อมด้วยการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่ทุกคนทราบดีว่าตอนนี้อ่ะโอเค เทรนต์มีบทบาท ที่ พิเศษนะครับ แต่ว่าก็มีบางตำแหน่งที่เราก็ สงสัยมาแปลกใจกันมาระยะหนึ่งนะครับ ผมเคยทำในขีดเขียนเขียนเรื่องบทบาทนี้ก็คือเคอร์ติส โจนส์ ก็เคอร์ติส โจนส์ได้กลายเป็น ตัวจริงออกสตาร์ทมาหลายเกมติดต่อกัน นะฮะทำเป็นเล่นไป นะฮะผมได้ชี้ให้เห็นว่า <laughs> เขาก็มีดีอยู่ในบางหน้าที่ซึ่งทำได้ดีมากนะครับ การแย่งบอลเบรกเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ทำหน้าที่เกมรับอะในแดนบนอะพูดง่ายๆซึ่งคล็อป หลังเกมที่แล้วเคยพูดถึงตำแหน่ง ทำหน้าที่การทำหน้าที่นี้ของเคอร์ติส โจนส์นะบอกว่า เนี่ยคือคือคือเขาทำหน้าที่ได้ดีการแย่งบอลเนี่ยนะครับคล็อปบอกว่านี่คือความตั้งใจวางแผน นะครับ ซึ่งผมก็พยายาม นั่นแหละขีดเขียนเขียนที่ผ่านมาก็พยายามเห็นว่าเฮ้ยมันก็มีประโยชน์มีดีนะทั้งๆที่หลายคนก็ยัง เราก็ยังแซวๆกันหยอกๆกันอยู่เลยนะตั้งชื่อว่าเป็น โจนส์เบลลิงแฮมบ้างเป็นสตีวีโจนบ้าง อันนั้นคือหยอกๆกันเพราะเรารู้ว่า เคอร์ติสเนี่ยเป็นดาวรุ่งมานานมากแล้วแต่ว่าไม่ก้าวข้าม เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเขา อ่ะโอเคเขาไม่รู้ว่าตัวตนของเขาอยู่ตรงไหน กลายเป็นดาวรุ่งที่ ที่หลงไปเล่นวูบวาบอยากจะโชว์ทักษะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่บางทีบางครั้งเนี่ย มีจุดเด่นมีตัวตน เก่งตรงไหนซึ่งโค้ชน่าจะมองว่าแล้วก็วางว่าเฮ้ยทำหน้าที่ซึ่งหลายๆคนมองว่าเฮ้ยโจนส์ทำหน้าที่แทนไวนันดุมได้ เป็นมดงานที่ดีได้แย่งบอลเก่งได้ ปนกันระหว่างไวนันดุมกับเฮนโดตอนมาใหม่ๆคือ คุณวิ่งไปเลยคุณสามารถใช้พลังงานของคุณได้เต็มที่เลย ซึ่งผมก็เห็นแล้วว่าเออเฮ้ยมันได้อะนะครับแล้ววันนี้คล็อปก็ได้พูดถึง เรื่องของเคอร์ติส โจนส์เป็นพิเศษในการแถลงข่าวด้วย เรียกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มามาได้เพราะว่าไม่ใช่ว่าคนอื่นเจ็บแล้วไม่มีตัวลงนะเขาตั้งใจมาแล้วก็บทบาทใหม่ที่ได้รับเลยนะนะครับทำเป็นเล่นไป อ่ะ ก็ได้แถลงข่าวผมอ่านไปแล้วแล้วผมก็แปลแล้วก็สรุปเป็นหัวข้อหัวข้อก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมก็ว่าไปเลยนะ ก็ผู้สื่อข่าวถามสิบเอ็ดตัวจริงของคล็อปเลย นะครับ คล็อปก็บอกว่าก็ก็อยากให้โอกาสเด็กๆนะได้มีโอกาสได้ค้นหาจังหวะของตัวเองในเกมบ้าง แต่ตั๋วที่จะตีเข้าสู่ทีมนี้ได้นั้นก็คือความพร้อมในการเล่นตั้งรับและเล่น counter press เล่นโต้กลับ ผมชอบสิ่งที่ผมจะได้เห็นมากดังนั้นผมจะให้เครดิตเป็นพิเศษกับมัน นะครับ นี่แหละสำคัญ คือ เล่นเกมรับ ต้องเก่งด้วยต้องพยายามเล่นเกมรับต่อให้คุณเล่นแนวรุกหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณ ไม่ช่วยเกมรับเล่นเกมรับไม่ได้ มันไม่ใช่ เทรน เทรนที่คล็อปต้องการนะเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวทุกคนต้องปรับตัวเล่นเกมรับให้เป็นนะฮะอ่ะ ผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับสเปอร์ คล็อปบอกว่านี่คือฤดูกาลที่มีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยุ่งยาก มากๆของหลายๆทีม ของเราเองมันก็ไม่เจ๋งนะมันไม่เจ๋งสำหรับเราแต่ประตูตอนนี้มันเปิดกว้างสำหรับทีมอื่นๆด้วยนะครับ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆระหว่างฤดูกาลสามารถส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงได้ พวกเขาเป็นทีมที่เล่นโต้กลับได้ดีที่สุดในยุโรปมาหลายปี ผมคาดหวังว่าพวกเขาจะทำได้ดีจริงๆท็อตแนมกลับมาได้จากสองประตูเพื่อมายันเสมอ สองสอง กับแมนเชสเตอร์ ตอนนี้ตำแหน่งแชมเปี้ยนลีกรอทีมอื่นอยู่ เมื่อคุณเห็นทีมเมื่อคืนนี้ที่พวกเขา มี เมื่อคืนนี้นะยังคงยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน ผมจะเตรียมพร้อมสำหรับทีมท็อตแนมที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คล็อปเห็น วิธีการสู้ของสเปอร์เมื่อคืนแล้วคล็อปบอกว่าอืม ประมาทไม่ได้ นะครับประมาทไม่ได้แล้วก็จะเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดนะครับไม่ประมาท ถามถึงเวทียูโรปาลีกแหละ นะครับผู้สื่อข่าวถามเพราะว่า โอกาสที่จะไปแชมเปี้ยนลีก ผมไม่หวังนะเพราะว่า นิวคาสเซิลก็ไม่แผ่วเลยถึงแม้ว่าเดี๋ยวนิวคาสเซิลจะต้องเจอเจอทีม ทีมใหญ่ๆใช่ไหม แต่ว่ามันนอกจากนิวคาสเซิลไม่แผ่วแล้วเนี่ย วิลล่าก็ไม่แผ่ว <laughs> ตั้งแต่อูไนอเมรี่มาเนี่ยวิลล่าโอ้โหติดปีกเฉยอะ คือเราชนะแต่ถ้าถ้าถ้าวิลล่าชนะ ถ้านิวคาสเซิลชนะด้วยโอ้โหมัน เท่ากับว่าระยะระยะไม่ได้ไม่ได้ถูกลดทอนลงมาเลย มันยังห่างเท่าเดิมมันยังเหนื่อยเท่าเดิมเพราะฉะนั้นคล็อปก็เริ่ม เริ่มพูดถึง เวทียูโรป้า ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบจับต้องได้ขอให้เรามีตัวตนในยุโรปก็แล้วแต่ เวทีไหนก็ได้นะครับคล็อปพูดถึงเวทียูโรป้าคล็อปบอกว่าเราจะรับได้ในสิ่งที่เราทำ เราไม่ได้เริ่มต้นฤดูกาลโดยบอกว่ามันจะยอดเยี่ยมนะ แต่ในฤดูกาลนี้ได้สอนเราได้ สองสาม อย่าง เราต้องสร้างพื้นฐานเพื่อคุณภาพสำหรับสถานการณ์ที่ดีที่สุดแล้วก็ต้องรีบทุกอย่างมันออกมานะครับ อาการบาดเจ็บบ้างนะฮะ เกมที่แล้วไม่มี อิบูโกนาเต้นะครับคล็อปบอกว่าอิบูไม่ได้เจ็บนะก็แค่พักเพราะว่าเล่นกันต่อเนื่องนะครับแล้วก็ติดตามเดียโก้โจต้าโดนกระแทกเข้าไปที่ข้างหลังนะครับคล็อปบอกว่าอิบูจะกลับมา แต่ผมเดาว่าดาร์บี้จะซ้อมได้ในวันนี้ ผมยังไม่ได้รับรายงานจากแพทย์ ออกซ์ก็ไม่ได้ซ้อมกับเรา เรามีผู้เล่น สองสาม คนที่ไม่พร้อมตอนนี้แต่ อีกหนึ่งคนนั้นคุณต้องรู้ดีก็คือดิโอโก้โจต้าได้รับบาดเจ็บที่หลังแต่ก็น่าจะไม่เป็นอะไรมาก นะครับ นี่คืออาการบาดเจ็บอัปเดตนะ ก็คือ อีบูไม่ได้เจ็บ จะกลับมาในเกมนี้ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าโจเอลมาติปก็ก็ทำได้ดีในเกมที่แล้วนะ แต่แล้วแต่คล็อปจะเลือกใช้แล้วก็แผนการที่ที่วางไว้นะฮะ ส่วนคนอื่นๆไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเท่าไหร่อย่างนาบี้กับออกนะครับ ลุ้นดิโก้โจต้าดีกว่านะฮะ เขาบอกว่าไม่เป็นอะไรมากนะครับคล็อปย้ำต่อว่าเราทำในสิ่งที่เราได้ทำเป็นเวลานานแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆอะไรที่เราขาดไปในปีนี้ก็คือความสม่ำเสมอ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงและมันเป็นสิ่งที่เรากำลังดำเนินการกันอยู่ เขาพูดถึงเคอร์ติส โจน กลับกลายเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว <laughs> เคอร์ติส โจน นะฮะผมว่านี่คือความตั้งใจของคล็อปอ่ะ เขาบอกว่าเขาเล่นไปห้าเกมติดต่อกันคือได้ออกสตาร์ทแหละนะฮะแต่มันดูเหมือนว่า ก่อนหน้านี้มันจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าอาการบาดเจ็บที่ผิดปกติของเขาเราก็ต้องระมัดระวังกับเขาเป็นพิเศษ เขาก็ไม่สามารถซ้อมได้เต็มทั้งสัปดาห์แล้วก็ไม่ได้ฝึกซ้อมอย่างถูกต้องนะครับแต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วเขาดีจริงๆมันจะเป็นแบบนี้เสมอกับนักเตะในอะคาเดมี่คนส่วนใหญ่มักจะชอบการซื้อนักเตะในระดับท็อป แต่ดังนั้นหากนักเตะอายุน้อยๆเล่นฟุตบอลได้ดีคนก็จะพูดว่าก็ ก็ไม่มีอะไร แต่ผมอยากดึงเขาเข้ามาเขาอยู่ในทีมได้เพราะเขามีคุณภาพจริงๆ เขาครองบอลได้ อย่างปลอดภัยและเล่นเกมรับได้ดีอันนี้สำคัญ ครับ มันมันได้ เทรนสิ่งที่คล็อปต้องการอ่ะ จริงๆนะการฝึกซ้อมการปรับตัวเล่นได้อย่างที่โค้ชสั่งโค้ชต้องการ โอ้สบายนะครับ มีคนผู้สื่อข่าวถามถึงว่าลิเวอร์พูลยัง ไม่เคยชนะต่อเนื่องกันสามเกมเลยนะฤดูกาลนี้ มันจะต้องมีสะดุด <laughs> ในเกมที่สาม โอ้ยขอให้อย่าเป็น เกมนี้เลยเราอุตส่าห์ล้างอาถรรพ์ชุดขาวได้นะขอให้ล้างอาถรรพ์ ไม่เคยเอาชนะใครได้ สามเกมติด ขอให้ล้างตรงนี้ด้วยแล้วกัน เพราะพูดถึง เรื่องนี้เขาบอกว่าตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงความสม่ำเสมอ ผมยังมีความสุขดีกับฟอร์มการเล่นของเราในตอนนี้ แล้วก็ผมได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากเห็นในเกมและนั่นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนเป็นโค้ชจริงๆ เราต้องเน้นที่ตัวเราก่อน แต่เราก็ไม่สามารถเมินเฉยต่อคุณภาพของคู่ต่อสู้ได้ มีอะไรให้เราปรับปรุงอยู่เสมอ ผมโอเคกับเรานะในตอนนี้แต่เราต้องโฟกัสและแสดงให้เห็น สิ่งที่เป็นรางวัลที่สำคัญที่สุดในโลกฟุตบอลก็คือการได้สามแต้ม นะครับ ความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญนะเขาพยายามจะสร้างอยู่นะแต่ว่ามันมันโอ้โดยเหตุผลด้วยอะไรปัจจัยต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าด้วยความตั้งใจแล้วก็ทุกคนทำหน้าที่อย่างเกมที่ผ่านๆมาที่เราทำผลงานได้ดี นะแล้วแต่ละคนก็ ลุกขึ้นสู้มากขึ้นไม่หย่อแยะไม่เมอไม่เสียสมาธิแล้วก็เอาจริงเอาจังมุ่งมั่น กว่าเดิม กว่าที่เคยผ่านๆมาเยอะ นะฮะผมว่าไม่ ไม่มีอะไรต้องเสียใจถ้าเกิดว่าพยายามนะแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงไม่มีใครว่าเลย ขอให้พยายามแล้วก็ วิ่งให้มันได้ใจเล่นแบบสู้ให้มันได้ใจแฟนบอล นะครับผมเชื่อเลยคล็อปวางแผนไว้ดีอ่ะ ขอให้เล่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่น ผมว่าผลงาน ผลที่มันออกมาเนี่ย มันมันมันมักจะดีเสมอแหละ โค้ชได้แค่วางแผนแล้วก็สอน สิ่งที่อยากให้ทำควรทำ สั่งลงไปแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในสนามมันอยู่ที่นักเตะละ นะ ผมว่ามัน เรา จิตใจสภาพนักเตะของเราเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับเพราะว่าผลงานก็ ก็ดีขึ้นดีขึ้นด้วยนะครับอ่ะโอเคนี่คือ บท แถลงข่าวของเจเกนคล็อปนะครับใน ช่วงวันศุกร์ในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ ก็มาอัปเดตบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับวันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มครึ่งเราเจอกันในไลฟ์นะเปิดบ้านเจอกับสเปอร์สเปอร์ก็ยังประมาทไม่ได้นะถึงแม้ว่าสเปอร์เขาจะมีปัญหาภายในเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็ยังไม่มี อนาคตยังไม่แน่ใจว่าผู้นำ จะเป็นใคร นะฮะแต่ว่าพอพอเวลาที่เราได้เจอกับสเปอร์ทีไรมันไม่มีอะไรง่าย มันยากเสมอ <laughs> เพราะฉะนั้น นะก็เป็นอีกหนึ่งเกมถ้าเราผ่านสเปอร์ไปได้ อันนี้น่าสนใจผ่านไปได้นะถ้าเก็บชัยชนะได้สามารถเอาชนะได้อีกเกมนึง มันจะเป็นกำลังใจที่ดีเลยนะเพราะว่า เราน่าจะติดเครื่องและส่งส่งไปยาวๆในห้าเกมที่เหลือ นะครับ อ่ะสู้กันต่อไป วัดกันไปเกมต่อเกมดูแต่เราก่อนเราไม่ต้องไปสนใจอาร์เซนวิลล่าเราไม่ต้องไปสนใจ นิวคาสเซิลหรือทีมอื่นๆใดๆทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดในเกมที่เหลือนะเขาบอกว่ารับได้เรารับได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าเราจะไปยูโรป้าหรือเปล่า หรือ ไปแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าแต่ถ้าไปยูโรป้าเขาบอกว่าเราก็รับได้ในสิ่งที่เราได้ทำลงไป คือมันเราได้เนี่ย เราได้ทำเต็มที่แล้วอะไรประมาณนี้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่ต้องจำเป็นต้องเสียใจนะครับเพราะว่าปัญหาต่างๆนานามันมีมากมายระหว่างฤดูกาลไม่จำเป็นจะต้องไปพูดถึงมันอีกแล้วหมดเวลาพูดถึงมันพูดไปก็เปล่าประโยชน์นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรากลับมาว่ากันนะครับสุดสัปดาห์นะฮะ ช่วงสิ้นเดือนด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งสำหรับช่องนี้แล้วไปกดติดตามในแฟนเพจ COREBALLX ด้วยแล้วใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Super Thanks นะครับ มีเมนูอยู่ด้านล่างคลิกเลือกแล้วก็ Support ได้ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใน คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับเจอกันครับสวัสดีครับ